สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่มิตรจะมาในเมนู ไข่ผัดไชโป๊นะคะ ก็จะมีไชโป๊แล้วก็หอมแดงซอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บไข่นะคะ เป็นเมนูที่ทำทานกับข้าวต้มนะคะ เรามาเริ่มทำเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ค่ะ รอให้กระทะร้อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาหอมเจียวลงไป เอาหอมแดงลงไปเจียวนะคะ ค่ะ ร้อนแล้วนะคะ เราก็จะใช้หอมแดงเยอะหน่อยนึงนะคะ ผัดไชโป๊ต้องใส่หอมแดงนะคะ เราจะผัดไปจนเหลืองหอมเลยนะคะ น้ำมันที่เราไป เจียวเนี่ยค่ะ เราก็จะตักขึ้นนะคะ แล้วก็จะเหลือไว้นิดหน่อยในกระทะนะคะ ค่ะ เริ่มจะเหลืองแล้วนะคะ เราก็ตักน้ำมันออกแล้วเหลือไว้หน่อยหนึ่ง ขั้นตอนนี้เราก็จะเอาไชโป๊ลงไปนะคะ เราผัดไชโป๊ไปก่อนนะคะ กับหอมแดงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะลงน้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วเอาตะหลิวยีๆให้เขา ละลายนะคะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ พอละลายแล้วเราก็จะเอาผัดรวมกับไชโป๊ไปก่อนนะคะ เราจะผัดนานหน่อยนะคะ ไชโป๊นี่เราก็ต้องเอาไปล้างสัก2น้ำนะคะ ล้างแล้วก็บีบน้ำออกนะคะ ความเค็มจะได้ลดลงนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะตอกไข่ลงไปนะคะ พี่มิตรใช้ไข่3ใบนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะปล่อยไข่ไว้อย่างนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ต้องไปคนนะคะ เราแค่ใช้ตะหลิวไปเขี่ยๆนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อต้องการให้เขาสุกเร็วขึ้นนะคะ ค่ะ ค่ะ เริ่มจะสุกแล้วนะคะ ค่ะ พอสุกแล้วเราก็จะผัดรวมกันกับไชโป๊เลยนะคะ ค่ะ พอไข่เริ่มจะได้ที่แล้วเราก็จะผัดรวมกันไปเลยนะคะ กับไชโป๊ ผัดไปสักพักใหญ่ๆเลยนะคะ ให้ไชโป๊แห้งนะคะ ค่ะ เราก็จะชิมดูนะคะ พอดีแล้วนะคะ เราก็จะผัดต่อไปอีกนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะปิดเตานะคะ ได้แล้วค่ะ ปิดเตาเสร็จ ตักใส่จานเสิร์ฟนะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ พี่มิตรต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่มิตรมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ